ไป มวยปั้ม แมงบานมาเอ้ยเอา โอ้ย เมื่อยแล้วเหรอเว้ยหามเอ้ย พักลาพักสักก่อนเด้อ
ไปคืด
แม่นบานเอา มานั่งเอาเลย ตาย โอ้ ป้าที่ทูที่ท้าย อุ้ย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  เฮ้ยห่วยมันหยังกระดอแท้ฮะนี่ฮะ โอ้ยโอ้ยตายเฮ้ย อืด อุ้ย เอานั่งดูเหรอลองเบิ่งดูนั่งบ่ นั่งบ่เอาบ่นั่งไปบ่ยอมนั่ง บ่ยอมนั่งบาน เอาเอาโอ้ย โอ้ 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 บ่ยอมนั่ง เอานั่งดูบ่ยอม แม่นบ่คือคักแต่ว่าเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของลาว่าเมื่อยแล้วบ่พูดน่ะไอเฮ็ดบ่นั่นน่ะมันได้ไอได้ฮากอยู่นั่นนะ เออ นั่น นั่น นั่น
อ๋อ
อุ้ย อุ้ย พักซะไปดูละเออเอาลองมึงดู อือ โอ้ย อือ
อุ้ยพอ
เอานั่งนั่งลูกๆนั่งลงนั่งนั่งพักก่อน
บ่ยอมนั่งเด้อเอาลง
อือฮึ
โอ้ อ๋อ เหียเต็มตัว โอ้บ่ให้จับแขนเลย
บ่ให้สู้เลยบ่ตา
บ่
ว้าจังได๋บ่รู้แล้วเดี๋ยวบ่รู้แล้ว
โอ้ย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 สิบืนลงเต็น
อุ้ย อุ้ยเฮ็ดจังไดบาดเอา เอา
พ่อลูกพ่อ
พอแล้วลูกละ อุ้ยอุ้ยตายตายเฮ็ดจังไดเอามาเป็นจังซั่นหั่น ฮะมาสร้างเป็นผู้จังซั่นแต่หั่น เออเอา พักเด้อลูกเด้อ
พ่นพ่นพ่น
นั่นบ่ยอมเลยบ่ยอมอ้าเฮ็ดจังไดล่ะบัดเอา อุ้ย เอา
พ่อพอแล้วพอแล้วปลดออก
เอายืนลง
ยืนก็เต้นเหรอ
อุ้ย
น่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ๊ย <laughs> บักละเอานอนซะกันเอานอนความกันนะลูกความซะเด้อคำเด้อความซะลูกละ เออเอาเมียบซะคำเมียบซะลูก
นั่น
บ่ได้บ่ยอมเลยบ่
นั่น
บ่ได้ใจสิขาดดีคือเก่า
โอ้ย
โอ้โทษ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 ตายว่าบาดได้จังไดเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ยพ่อเมื่อย
เอาพ่อ
พ่อขอโทษ